งานศิลปะประดิษฐ์จากดิน ประวัติความเป็นมา การผลิตเครื่องแขวนไทยด้วยดินเป็นการอนุรักษ์สืบสานงานศิลป์ที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยยังคงรูปแบบรูปทรงลวดลาย ลีลาเดิมไว้ แต่ปรับเปลี่ยนเป็นวัสดุที่ใช้เพื่อให้มีความคงทนถาวร เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ภูมิปัญญาบรรพชน จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ เป็นงานอนุรักษ์สืบสานงานศิลปวัฒนธรรมไทย เป็นงานที่ได้รับการจดแจ้งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย จากกรมศิลป์ทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์แล้ว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สถานที่จำหน่ายที่อยู่ เก้าสิบเอ็ด ตำบลพระประโทน อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ห้า กระบวนขั้นตอนการผลิตต้นฉบับ จัดทำโครงด้วนไม้หรือโลหะที่มีน้ำหนักเบา หุ้มไม้ด้วยผ้าสี เพื่อใช้เป็นตัวแกนสำหรับเย็บร้อยด้ายกับตัวลาย ซึ่งเป็นดอกไม้ตามรูปแบบ ประดับตกแต่งด้วยเฟื่องระย้า ทัดหู อุบะ เป็นต้น อุปกรณ์ประยุกต์ ดินปั้นโมเดล ดินปั้นตุ๊กตา สีเคลือบ น้ำยาทาเล็บ พวงกุญแจ ไม้จิ้มฟัน กระบวนขั้นตอนการผลิตตัวอย่าง หนึ่ง การปั้นดินเป็นรูปผลไม้ สอง เจาะรูด้านบน ทำสีเคลือบให้สวยงาม สาม รอสีแห้ง นำไปใส่พวงกุญแจให้สวยงาม สี่ ประดับกระเป๋า ตกแต่งประดับบ้าน กระบวนการขั้นตอนการผลิตประยุกต์ เป็นการออกแบบตัวชิ้นงานการประดิษฐ์จากดินค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ